เมืองที่ผู้คนมีคุณภาพชีวิตสูง สิบ เมือง หนึ่ง. เวียนนา ออสเตรีย ระบบสาธารณสุขดี สอง. ซูริก สวิตเซอร์แลนด์ ความปลอดภัยสูง สาม. มิวนิก เยอรมนี อากาศและสิ่งแวดล้อมดี สี่. แวนคูเวอร์ แคนาดา ธรรมชาติสวยงาม สังคมสงบ ห้า. โคเปนเฮเกน เดนมาร์ก เมืองจักรยาน สุขภาพดี หก. โอซาก้า ญี่ปุ่น ระบบขนส่งสะดวก เจ็ด. ซิดนีย์ ออสเตรเลีย ชายหาดสวย กิจกรรมหลากหลาย แปด. เฮลซิงกิ ฟินแลนด์ การศึกษาและสุขภาพดี เก้า. มัลโม สวีเดน เมืองปลอดภัย เทคโนโลยีดี สิบ. อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ วัฒนธรรมเปิด ชุมชนเข้มแข็ง
ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ